กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเหตุใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นการฆ่าโหดนางฮ้อย
ค่ะ
ค่ะ
คือคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยแหละฮะ
คือเราจะคุ้นกับแบบนายฮ้อยใช่ไหมอันนี้เป็นผู้หญิง
ใช่ครับเนี่ย แล้วก็แทงพรุนเลยนะคุณ
ค่ะ
คอสามแผล
อ่า
ลำตัวอีกสี่แผลรวมเจ็ดแผลหลังจากนั้นฮะใช้เชือกในการมัดคอศพแล้วก็ลากไปผูกไว้กับต้นไม้แล้วก็ถ่วงน้ำในเขื่อนลำปาว
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมลูกชายเนี่ยเป็นคนมาพบศพแม่นะ
อืม
ลูกชายเป็นคนมาพบศพแม่นะครับเหตุการณ์นี้นะฮะคนที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำก็คือนางสมพิษเสนากิจอายุห้าสิบสามปีนะครับสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเห็นนี่อย่างที่เห็นเลยลอยอยู่กลางเขื่อนลำปาวเนี่ยนะครับถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้ที่มันอยู่กลางเขื่อนลำปาวที่บ้านโนนศาลาตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสภาพศพเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เนี่ยนำร่างมาบนฝั่ง พบว่าลำคอมีรอยเชือกรัดและพบบาดแผลคุณถูกแทงพรุนนะฮะคอสามแผลลำตัวอีกสี่แผลในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบครับเป็นรอยลากศพแล้วก็คราบเลือดจากกระท่อมยาวไปถึงริมน้ำกว่ายี่สิบเมตรคาดว่าคนร้ายเนี่ยฆ่าแล้วก็ใช้เชือกรัดคอแล้วก็ลากมาแบบนี้คุณ
อ๋อเนี่ยรอยเป็นทางเลยนะ
เออลากร่างมาแบบนี้ลากศพมาแบบนี้เอาไปมัดไว้กับต้นไม้ในน้ำอ่ะ
ค่ะ
ในเขื่อนนะครับเพื่อเป็นการอำพรางศพนะฮะสอบสวนทราบว่าผู้ตายมีอาชีพเลี้ยงควายเอาไว้ขายหรือที่ชาวบ้านเรียกว่านางฮ้อยนะ นำควายมาเลี้ยงในที่เกิดเหตุในช่วงเช้าคุณผู้ชมฮะลูกชายก็คือนายอาทิตย์ลูกชายบอกว่าในช่วงเช้าเนี่ยแม่นำควายมาเลี้ยงจนช่วงสายติดต่อไม่ได้ก็เลยออกตามหาครับคือลูกชายให้เบาะแสแบบนี้ ว่าแม่เนี่ยอยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสำราญอยู่กินฉันสามีมาสองปีนะครับหลังจากที่นายสำราญเพิ่งจะออกจากคุกแล้วก็มาอยู่กินกับแม่
อืม
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานายสำราญมักจะมีการทำร้ายแม่บ่อยครั้งบางครั้งก็ขู่ฆ่าคือนายสำราญมีนิสัยหึงหวงตามแม่ตลอดเวลาระแวงลูกชายกับนายสำราญเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกันแต่แม่ไม่เคยบอกนะว่าแม่เนี่ยถูกนายสำราญทำร้ายร่างกายทีนี้ครับลูกชายออกตามหาเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมเอ๊ะ
อืม
ค่ะ
แม่อยู่ไหนเอาควายไปเลี้ยงแล้วหายตัวไปปรากฏว่าพอมาจุดตรงนี้พบรถจักรยานยนต์จอดไว้เจอรอยลากแล้วก็คราบเลือดจนไปพบศพแม่ที่ถูกผูกไว้กับต้นไม้กลางเขื่อนลำปาวคุณลูกชายทำใจไม่ได้จริงๆบอกว่าอยากให้จับตัวคนก่อเหตุซึ่งคาดว่าเป็นนายสำราญเนี่ยแหละฮะมาชดใช้กรรมนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วก็คือนายสำราญสิงห์สุวรรณอายุห้าสิบเก้าปีนะครับจับกุมได้เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณสักห้าทุ่ม
อืม
ที่บ้านศรีบุญเรืองตำบลเสาเล้าอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขณะที่ไปขอหลบซ่อนตัวที่บ้านเพื่อนพร้อมของกลางอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุและก็เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดนะครับเบื้องต้นนายสำราญสารภาพแบบนี้ก่อเหตุจริงฮะ
อืม
สาเหตุมาจากความหึงหวง
ค่ะ
ระแวงว่าฝ่ายหญิงจะไปมีคนอื่นอยู่กินกับภรรยามาเกือบสองปีนะครับตำรวจคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สภ.ลำปาว ทีนี้น้องสะใภ้ของคนตายให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้นายสำราญนายสำราญเนี่ยทำร้ายร่างกายคนตายก็คือนางสมพิษหลายครั้งและเคยขู่ฆ่าแล้วครับไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันจริงๆนะฮะ
แสดงว่าเพิ่นเคยขู่ฆ่ากันมาแล้ว
เที่ยนึงเลยจะขากันเที่ยนึงเลยอยู่ปากกล้วยเคยผูกเขาหลากแล้วเขาปากกล้วยรอบนึงเลยมีรอบที่สองนี่เอาตายเลยจ้ะเคยคู่ขามในรอบนึงแล้วจ้ะ
อืมเพิ่นเคยตบตีกันมาก่อนบ่ครับ
ตีประจำค่ะชู้สาวนี่แหละเรื่องเรื่องหึงหึงเมีย
อืม
สาเหตุว่าหึงเมียเด้
อืม
ไล่ค่ะไล่ ไล่อีหลี ถ้าปาดข้อกับบริวารแต่ว่าเป็นยังต้องลากไปผูกญี่ปุ่น
อืม
มันก็ไล่อีหลี
อืม อยากให้เพิ่นจัดการจั่งใด ดำเนินการจั่งใดคดี
เอาคือคนผู้นี้บ่อยากให้ติดคุก ขาคนเพื่อขาไปเลยจังสิแม่
อืม
ติดคุกมันออกมาได้คือเก่า
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราได้ภาพวงจรปิดมานะครับว่ามือฆ่าเนี่ยทำเนียนถือมีดหลังก่อเหตุแล้วก็เดินไปขอน้ำชาวบ้านกิน
อืม
เนี่ยวงจรปิดนี้ เก้าโมงสามสิบสี่นาทีของเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากฆ่านางสมพิษในช่วงเช้านะครับจะเห็นนายสำราญเนี่ยแวะมาขอน้ำดื่มที่บ้านของนางสมเพชรเพื่อนบ้านในมือเนี่ยถือผ้าขาวม้า
ค่ะ
น่าจะห่อมีดที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วทำทีทำท่าพูดคุยทั่วไปกับหลานเจ้าของบ้านเหมือนไม่ได้ทำอะไรมานะครับพอดื่มน้ำเสร็จก็เดินออกมาบริเวณถนนอ้อมไปทางด้านหลังบ้านของผู้ตายอันนี้เป็นการคาดนะ
อืม
คาดว่าอาจจะไปฆ่าลูกชายของผู้ตายด้วย เมื่อไม่เมื่อไปถึงเนี่ยนะฮะก็ไม่เจอลูกชายผู้ตายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่จอดไว้เนี่ยไปทิ้งไว้ที่บ้านตัวเองแล้วถึงจะขี่รถซาเล้งของตัวเขาเองไปบ้านพี่ชายก่อนที่จะหลบหนีไป
ค่ะ
ขอพักอาศัยที่บ้านเพื่อนที่อำเภอหนองกรุงศรีก็ข้ามอำเภอนะครับขณะนี้ตำรวจนะอยู่ระหว่างสอบปากคำนายสำราญเพิ่มเติมนะฮะเจ้าตัวเนี่ยท่าทางนิ่งเฉยไม่สะทกสะท้าน
อืม
ตรวจสอบประวัติพบว่าเคยติดคุกคดีพยายามฆ่าเบื้องต้นฮะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลงมือได้โหดร้ายมากๆนะ
ใช่
อืมครับ
อันนั้นคือฆ่าแทง